เหตุผลข้อที่สองครับ ประสบการณ์ในอดีตครับผม ความเจ็บปวดหรือแผลในใจเนี่ยจากอดีตอาจนำเราไปสู่การอิจฉาริษยาได้ ความเจ็บปวดจากอดีตไม่ใช่ความบาปนะครับ แต่เป็นผลจากที่เราเนี่ย ทุกคนมนุษย์ทุกคนมีอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดจิตใจ ที่แต่ละคนเนี่ยก็อ่อนไหวไปใน แต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง มัน สามารถที่จะฝังลึกในใจของเราจนทำให้เกิดความอิจฉาริษยาได้ ถ้าหากเราพบเจอเรื่องที่มันสะกิดใจของเราณตอนนั้น นะครับ เหตุผลข้อที่สามครับผม เพราะไม่มีความพอใจ ในหลายๆครั้งเราไม่ได้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ถูกไหมครับ เห็นคนอื่นมี ก็อยากมี เห็นคนอื่นเป็นก็อยากเป็น จนเราเนี่ยไปอยู่กับตรงนั้นมากเกินไป จนลืมพระพรที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเรา เรามัวแต่สนใจอยู่กับ สิ่งของบนโลกนี้ จนบางครั้งเนี่ยเราก็บ่นออกมาว่าทำไมไม่มีเหมือนอย่างเขาบ้าง ทุกคนรู้ไหมครับว่าการที่เราบ่น เป็นการบ่นว่าพระเจ้าอยู่นะครับ ในโรมบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบหกเนี่ยบอกว่า สิ่งสารพัดมาจากพระองค์ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งเนี่ย ที่เรามี เป็นเพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้เรามี และรู้ว่ามันเพียงพอสำหรับความจำเป็นของเรา และทรงรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรานะครับ ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดบอกว่า ข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ ฉะนั้น ขอให้เราเรียนแบบพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วยกันอีกนะครับ ก็คือ มีความพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยยังสามารถมีความพอใจในพระเจ้าได้อีกด้วย เพราะเมื่อเราได้ดื่มความกรุณาของพระเจ้าและความดีของพระองค์ จากพระวจนะของพระองค์ และสังเกตว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่เราได้ดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีคุณค่ามากเพียงไรกับเรา เพียงพอแค่ไหนสำหรับเรา ดีแค่ไหนสำหรับเรา เราจึงจะมีความพอใจในพระองค์ได้นะครับ เหตุผลประการที่สี่ครับ เพราะความไม่มั่นคง ประการนี้สืบเนื่องมาจากความไม่พอใจที่เกิดขึ้น ในใจของเรา มันทำให้เกิดความไม่ไม่มั่นคงภายใน หมายความว่า เรายังไม่ไปถึงจุดที่เราคิดเอาไว้ หรือไปไม่ถึง หรือเมื่อไปถึงเนี่ย ก็จะมีจุดหมายใหม่ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ ด้านหรือว่าด้านอะไรก็ตามอื่นๆนะครับ ซึ่งเกิดจากความต้องการที่ไม่รู้จบของเรา ทำให้ไม่มีความพอใจและเกิดความรู้สึกไม่มั่นคง เมื่อไปไม่ถึงอาจจะทำให้เราเกิดความหมดหวัง และท้อใจในการดำเนินชีวิต พี่น้องครับ วันนี้ความมั่นคงของเราอยู่ที่ไหน พระเจ้าทรงมีทุกสิ่งและทรงเป็นทุกสิ่งที่เพียงพอสำหรับความพอใจและความมั่นคงของเรา ถ้าหากเราหาความพอใจและความมั่นคงใดๆจากนอกจากพระเจ้าเนี่ย เช่น ถ้าฉันมีเงินเท่านั้น ฉันก็น่าจะพอใจมากกว่านี้ หรือถ้าฉันมีความสัมพันธ์แบบนั้น ฉันก็น่าจะมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าฉันมีคนติดตามมากกว่านี้ ก็จะรู้สึกมีค่าขึ้นมามากกว่าเดิม ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้แบบไม่รู้จบนะครับ แต่มันก็ แล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆ และทำให้เราเนี่ยหลอกตัวเองว่าพระเจ้าไม่สามารถเติมเต็มชีวิตของเราได้ อีกทั้งยังทำให้เกิดความทุกข์ ความปั่นป่วนวุ่นวาย ความกลัว และความ ความขมขื่นต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในใจของเราได้ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวจากพระคัมภีร์นะครับ เป็นเรื่องของอามาสาแล้วก็โยอาบจากพระธรรมสองซามูเอล ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่ออับซาโลมลูกชายที่กบฏต่อดาวิดนะครับ ทำให้ดาวิดเนี่ยต้องหนี อับซาโลมเนี่ยได้สิ้นชีวิตลงนะครับ อิสราเอลทั้งสิ้นจึงทูลเชิญดาวิดกลับ แต่พวกผู้ใหญ่ของยูดาห์ไม่ได้ทูล ดาวิดจึงส่งไปถามว่าทำไมไม่เชิญพระองค์กลับ และฝากผู้ส่งสารไปบอกกับอามาสาในสอง สองซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อสิบสามครับ บอกว่า เจ้าก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกับเราไม่ใช่หรือ ขอพระเจ้าทรงจัดการกับเราอย่างสาหัส หากเจ้าไม่ได้เป็นแม่ทัพของเราแทนโยอาบ ตรงนี้ก็หมายความว่าดาวิดเนี่ยได้แต่งตั้งอามาสาให้เป็นแม่ทัพแทนโยอาบนะครับ อามาสาและโยอาบคือใครอ่ะก็คืออามาสาเนี่ยเป็นหลานของดาวิดนะครับ ที่เคยกบฏไปเป็นแม่ทัพของฝั่งอับซาโลม ส่วนโยอาบเนี่ยเป็นหลานของดาวิดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอามาสา เป็นแม่ทัพของฝั่งดาวิด ซึ่งตอนนี้ถูกอามาสาแทนที่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีคนคนหนึ่งชื่อเชบามาก่อกวน ทำให้คนอิสราเอลเนี่ยเลิกติดตามดาวิด ดาวิดจึงสั่งอามาสาเนี่ยให้ไปรวบรวมคนยูดาห์เพื่อไล่ตามเชบาคนนี้ไป แต่อามาสาก็ทำงานล่าช้า ดาวิดจึงสั่งทหารคนหนึ่งชื่ออาบีชัยนะครับ ซึ่งเป็นหลานของเขาเหมือนกัน แล้วก็เป็นพี่น้องของโยอาบด้วย ให้รีบไป สั่งให้อาบิชัยเนี่ยให้รีบไปรวบรวมคนมาไล่ตามเชบา แล้วตอนนั้นโยอาบก็ไปด้วย ก็คือตอนนี้เนี่ยมีคนสองกลุ่มที่ออกไปรวมคนเพื่อไล่ตามเชบานะครับ ก็คือฝั่งของอามาสาแล้วก็อาบิชัยและโยอาบนะครับ ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบข้อแปดถึงสิบเนี่ยบอกว่า บอกว่า ขณะที่พวกเขามาถึงศิลาใหญ่แห่งกิเบโอน อามาสาพบกับพวกเขาที่นั่น โยอาบแต่งชุดออกออกศึก คาดดาบสั้นพร้อมฝักไว้ที่เอว เขาก้าวเข้าไปทักทายอามาสาและแอบชักดาบสั้นออกจากฝัก โยอาบพูดว่า เป็นอย่างไรบ้างน้องชาย แล้วใช้มือขวาจับหนวดของอามาสาทำท่าเหมือนจะจูบ อามาสาไม่ทันสังเกตดาบสั้นในมือของโยอาบ โยอาบจึงแทงเข้าที่ท้องจนไส้ทะลักออกมาที่พื้น โดยไม่ต้องแทงซ้ำ อามาสาเนี่ยตายคาที่ แล้วโยอาบกับอาบีชัยน้องชายก็ตามล่าเชบาบุตรบิครีต่อไป ตรงนี้ครับแม้ว่าพระคัมภีร์เนี่ย จะไม่ได้บอกถึงเหตุผลที่แน่ชัดว่าทำไมโยอาบถึงฆ่าอามาสา แต่เมื่อเราสังเกตจากเรื่องราวแล้วก็การกระทำของเขาเนี่ย ก็ทำให้เรารู้ได้ว่า สิ่งนี้ยังไงก็น่าจะมีส่วนของความอิจฉาริษยาอยู่ ซึ่งเป็นความอิจฉาริษยาในตำแหน่งผู้นำที่เขาไม่อยากให้คนอื่นเนี่ย มาแทนที่ ทำให้โยอาบเนี่ย เกิดความไม่มั่นคงในจิตใจ เพราะว่าความมั่นคงของเขาไม่ได้อยู่ที่พระเจ้า แต่อยู่กับ สิ่งของโลกนี้ เขาอยู่นิ่งไม่ได้และเกิดความไม่ไว้วางใจอามาสา จากนั้นทำให้มีความชั่วร้ายตามมาก็คือ การวางแผนที่จะฆ่าอามาสา เรากลับมาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ โยอาบ ต้องรับผลจากสิ่งที่เขาได้ทำ ในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สองข้อห้าถึงหกเนี่ย ดาวิดได้กำชับกับซาโลมอนว่า นี่แน่ ลูกเองก็รู้สิ่งที่โยอาบบุตรนางเสรุยาทำกับพ่อ ที่เขาได้ฆ่าแม่ทัพอิสราเอลสองนายคืออับเนอร์ และอามาสา ทำให้เขาทั้งสองหลั่งเลือดในยามสงบราวกับยามศึก โลหิตจึงแปดเปื้อนผ้าคาดเอว และรองเท้าของโยอาบ ลูกจงใช้สติปัญญาจัดการกับเขา อย่าปล่อยให้เขาตายอย่างสงบ ซาโลมอนก็ทำตามสิ่งที่ดาวิดสั่งไว้ในสมัยของพระองค์ พี่น้องครับ ความอิจฉาริษยาในตัวของโยอาบเนี่ย ทำให้เกิดความชั่วร้ายอื่นๆตามมา เขาไม่ได้ไว้วางใจคนที่พระราชาดาวิดแต่งตั้ง และวางแผนทำให้คนที่มีโอกาส ที่จะกลับตัวกลับใจเนี่ยต้องตาย ส่งผลให้ตัวเขาเองต้องรับผลจากการกระทำอันชั่วร้ายของเขา ความอิจฉาริษยาเนี่ย ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราสามารถที่จะ เอาชนะและละทิ้งมันได้นะครับ อย่างที่ในหนึ่งเปโตรเนี่ยบทที่สองข้อหนึ่งบอกว่าจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง พระคัมภีร์บอกให้เราทิ้งไม่ใช่แค่ความอิจฉา แต่ว่าเป็นความชั่วทุกอย่าง แล้วเราจะสามารถทิ้งมันได้ยังไง มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราถูกเปลี่ยนแปลงโดยความดี พระเมตตาและพระคุณของพระองค์ ของพระเจ้านะครับ เราจะได้รู้ว่าสิ่งชั่วร้ายนี้ ไม่ใช่สิ่งที่น่าปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราอีกต่อไป เมื่อเราได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เราก็จะสามารถมีความรักในแบบที่พระเจ้ามี หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่บอกว่า ความรักไม่อิจฉา ซึ่งความรักที่เขียนไว้ตรงนี้เป็นเป็นความรักแบบอากาเป้ก็คือเป็นความรัก ของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์นะครับ เป็นความรักที่เสียสละและมีเป้าหมายเพื่อผู้อื่น เมื่อเราเอาความรักของพระเจ้าใส่ไว้ในใจของเราแทนที่ความชั่วร้ายทุกอย่างแล้ว ละทิ้งความชั่วร้ายทั้งหมดออกไป เราก็จะสามารถเป็นอิสระจากความชั่วร้ายที่อยู่ในใจของเราได้ และเราจะไม่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกขมขื่นที่เกิดขึ้นในใจของเราอีกต่อไป ฉะนั้นถ้าหากความริษยา เกิดขึ้นในใจของเรา อย่าปล่อยให้มันอยู่ในใจ ให้เราอธิษฐานขอให้พระองค์ช่วยเรา นำเราเข้าใกล้พระองค์ แสวงหาความพอพอใจและความมั่นคงในพระองค์ เพราะยิ่งเราแสวงหาพระองค์มากเท่าไหร่ เราก็จะรู้จักพระองค์มากขึ้นเท่านั้น เราจะรู้จักถึงความรัก ของพระองค์มากยิ่งขึ้น เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก และจะได้รู้ว่า เราก็สมบูรณ์แบบแล้วด้วยความรักของพระองค์ พระองค์สามารถเติมเต็มชีวิตของเราได้ และช่วยให้เราเอาชนะความริษยานี้ได้นะครับ และนี่ก็เป็นการพักสงบในพระองค์ด้วย พระองค์จะทรงเอาความทุกข์ใจของเราทั้งหมดออกไป ความวุ่นวาย แล้วก็ความกลัวออกไปจากใจของเรานะครับ ฉะนั้นขอให้เราต่อสู้ในการที่เราจะละทิ้งความชั่วทุกอย่าง ด้วยการยอมรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า ซึ่งทำให้เรามีความรักแบบพระเจ้า คือความรักที่เสียสละและมีเป้าหมายเพื่อคนอื่น และเราจะได้สัมผัสถึงอิสรภาพที่น่าอัศจรรย์ และได้ละทิ้งความชั่วทั้งหมดเหล่านี้ไปนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่เตือนเราถึง ความชั่วที่เราต้องละทิ้ง ขอพระวิญญาณของพระองค์จะทรงโปรดช่วยเรา ที่เราจะสามารถละทิ้งความชั่วร้ายเหล่านี้ได้ โดยการเข้าใกล้พระองค์ แสวงหาพระองค์ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีความรักแบบพระองค์ เป็นความรักที่เสียสละ และมีเป้าหมายเพื่อผู้อื่น ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราที่เราจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ได้ และเราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น ขอทรงโปรดช่วยเราในวันนี้ด้วยเถิด ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ